大家好สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำความรู้จักกับภาษาจีนคำนี้นะคะ อ่านว่า 泰国泰国แปลว่าประเทศไทยนะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันเลยนะคะ A นะคะ ถามว่า你是哪国人你是哪国人คุณเป็นคนชาติไหน 你แปลว่าคุณนะคะ 是แปลว่าเป็น หรือแปลว่าคือก็ได้นะคะ 哪แปลว่าไหน กัวนะคะ แปลว่าประเทศ หรือแปลว่าชาติค่ะ 人แปลว่าคนค่ะ你是哪国人คุณเป็นคนชาติไหน แล้ว B นะคะ ตอบว่า我是泰国人我是泰国人ฉันเป็นคนไทย我แปลว่าฉัน 是นะคะ แปลว่า เป็น หรือแปลว่าคือก็ได้นะคะ 泰国泰国คำนี้นะคะ เราเรียนไปแล้วก็คือแปลว่า ประเทศไทยนะคะ ดังนั้นนะคะ泰国人泰国人แปลว่าคนไทยค่ะ我是泰国人ฉันเป็นคนไทยค่ะ